เราจะรู้ได้ยังไงว่า ยางของเราเนี่ยผ่านการทายาหรือยังนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เรามีขมิ้นขาว หอยโข่งใต้และไข่หอยโข่งใต้ สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด สี่ เก้า ห้า หรือแอดไลน์มาได้ ยินดีต้อนรับทุกออเดอร์เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพามาดู การทาหน้ายางว่าหน้ายางของเราผ่านการทายาหรือยัง นี่คือ ทาแล้วนี่ คือ ทายาแล้วนี่
มันจะเป็นเส้นดำๆเหรอ
ใช่ เป็นเส้นดำๆนี่เนี่ย นี่
ดำๆนี่ก็ใช่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ นี่ ตัวนี้ก็ใช่นี่
ตรงร่องเลยนะ
นี่
ส่งผลเสียยังไง
อืมไม่ ไม่เสีย ไม่มีผลเสียอะไรแต่หน้ามันจะดำเฉยๆ
อืม
จะแค่นั้น
แต่ถ้ายิ่งใส่ปุ๋ยก็ทำให้ออกดี
ใช่
แล้วอันความถี่ในการทายานี่จักมือทาเทื่อนึง
คือเดือนหนึ่งนี่ทาจักสองเทื่อ
ค่ะพอ
จ้ะเครื่องพอ
แล้วก็เสริมปุ๋ย
ก็เสริมปุ๋ยเม็ดเข้าไปปุ๋ยหมักพร้อม
ปุ๋ย
แล้วแต่ทุกคนสะดวกมีหยังก็ใส่
อืม ฤดูกาลใดแด่นะคะที่สามารถทายาได้
ช่วงฝน ฝนไปหาต้นหนาว
หน้าแล้งทาได้ไหม
คือ หน้าแล้งไม่ได้ หน้าแล้งไม่ได้
ทำไม
เพราะว่าจะทำให้ยางมันออกแล้ว มันก็ตายไปเลยตาย มันมันจะกลายเป็นหน้าตายไป
ตายยังไง
ตายเหมือนกรีดแล้วไม่มีน้ำยาง
ตายนึ่ง
จ้ะตายนึ่ง
โอ้ แล้วถ้าตายนึ่งแล้วแก้ยังไง
ตายนึ่งคือการแก้ก็คือพักไปเลยสองปี ปีสองปี
อืม แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะคืนสภาพไหม
นี่ตายนึ่งต้องเป็นอย่างนี้นั่นนั่นมีตัวอย่าง
เดี๋ยวไปดูตายนึ่งนะคะทุกคน
นี่ก็มีแบบนี้เลย อืม
อืมกรีดไม่ออก แล้วก็เปลือกแตกด้วยเนาะ
นี่เขียนไม่ได้ ใช่ เป็นแบบนี้ละค่ะ แต่ว่าเรื่องว่า
เปลือกแตก
แต่ว่าเรื่องว่าคันแม่นเฮากรีดคือจังแล้งแล้วก็ยังทางเสีย มันก็เป็นแบบนี้ กระต่ายออกลายเกิน
อืม
แต่อันนี้คือพันมือ
ฮึ
พันมือมาหลายมือ หลายเจ้า
อ๋อผ่านมาหลายเจ้า
จ้ะ
ก็เลยเป็นตะปุ่มตะป่ำ
ใช่
อืม แต่ว่าฝั่งนี้ก็รู้สึกว่ากรีดได้อยู่
อันนี้ อันนี้เปิดใหม่
แต่ออกไม่ค่อยเยอะเนาะ
แม่นนี่มันยังมีเสืออยู่
อืม แต่ก็ยังมีเชื้อ แต่ก็กรีดไป
จ้ะ
แต่ที่ป้าอ้วนได้โทรสอบถามทาง อะไรนะ หน่วยงานอะไรนะ
หน่วยงานเกษตรสกย
สกย การยางแห่งประเทศไทย เขาบอกว่า แต่ป้าอ้วนไม่แน่ใจว่าอะไรคือถูกต้องนะ แต่ว่าตามสกยเขาเขาบอกมาว่า หน้ายางตายนึ่งไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้
ใช่
แก้ได้อย่างเดียวคือ
แก
ตัดขาย
ตัดขาย
อืม
แต่ว่า แต่ว่าขั้นพักแบบว่าพักแล้วนายางมันขึ้นสภาพเดิมอ่ะ
ก็ไม่แน่
มันก็สามารถกรีดได้เหมือนเดิม
อืม แต่ก็ไม่ต้องไปลงทุนซื้อยาแพงๆมาทา
ใช่
อืม แต่ให้ทำใจว่าตาย
ได้
อืม แสดงว่าต้องระมัดระวังในการใช้ยาใช้แล้วก็ต้องเสริมเรื่องปุ๋ยด้วย
จ้ะ
บำรุงเขาด้วย ถ้าไม่บำรุงก็หน้าตายแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเซตแดงเลยนะทุกคน <laughs> แดงทั้งพี่ทั้งน้อง คือถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆที่คุณเอ่อเป็นมือใหม่นะคะ มือใหม่ในการทำยางพารานะคะ แล้วก็มีคำถามใดๆ หรือว่าอยากจะให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกป้าอ้วนได้นะคะ สอบถามได้เลยนะคะ ยกเว้นสอบถามเรื่องเงินนะ <laughs> ไม่มีเงินให้ยืมนะทุกคนนะ เออ ก็ขอขอบพระคุณที่รับชมจนจบคลิป ขอทุกคนร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย